อืม
อืม อืม
บนถนนอะไร ทำไมถนนเป็นอะไรขนาดนี้เลยอ่ะ
แต่ถ้าดินมันไม่สไลด์มันก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยอันนี้คือดินมันสไลด์ด้วยไง ไม่เลี้ยว เราเสริมแค่เดียวมั้ง อืม แบบสุดยอดละ แค่ตะไคร่นี่มันก็ลื่นแล้วนะ
หิวหลง
โอ้โหดู น้ำสุดยอดเลย
คนบ้านคนยังมีนะ
ไม่เห็นทางเลยหักแบบ สุดๆไปเลย อันนี้ตรงสะพาน โอ้ดินสไลด์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หน้าฝนก็จะประมาณนี้ เนาะ
เออเออเออ มีรถเครื่องจอดเหมือนกันอ่ะ <laughs> จอหาฮะ
อืม
อันนี้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเถาวัลย์ก็ขึ้นหมดละ
น้ำนี่แบบสุดยอดเลยนะเนี่ย
รถเครื่องจอดนั่นน่ะเถาวัลย์มันขึ้นหมดแล้วน่ะ
ไม่รู้ถนนที่เขาอัดนั้นมันเป็นยังไงเด้อ จะยากก็จะยากไอ้ตรงไอ้ขึ้น นู่นน่ะ
ก็ใช่อยู่นะเนี่ย ไม่ค่อยดีเลยของเขา
ก็มันเท่ากันไงก็มัน 1,800ไอ้1,080ไง แต่เอาไอ้ ถ้าถ่ายธรรมดานี่เอาไอ้ 4K ก็ได้ไง แต่ไม่เอามันจะได้ความชัดจะได้เท่ากัน อืม อร่อยอยู่นะทางเนี่ย จะไปถึงไหนได้ไม่รู้เด้อ แล้วก็ฝนก็มาด้วย เออถ้าขึ้นไปสูงๆมันก็เป็นอย่างนี้นะแต่ก่อนวันนั้นเป็นอัดลูกรังนี้หมดเลยนะ
อืม
ที่จริง
ดินมันถ้าเห็นแน่นอยู่กะ
มันพอดีแล้วเนี่ยทางเนี่ยแล้วก็ถ้าดินไม่สไลด์แฟดนี้ นี่มันติดที่ว่าดินสไลด์อะไร ถ้าดินไม่สไลด์สบาย ดูแบบงงๆตัวอะไรวะเออ เอาเถอะ ตัวอะไรมาวะ ฮึบ โอ้พวกมันคือ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เออดี เตี๋ยวมันเออ
มันเป็นคลึกมึกเนี่ย สุดยอดเลย วันนั้นมาแถวนี้มันอัดไอ้แบบนี้หมดแล้วนะเนี่ย นี่พังเป็นร่องน้ำซอกหมดเลยหม้อ ได้แค่ไหนแค่นั้น ได้ก็กลับ <laughs> มาเถอะ เยอะเยอะ
โหลื่นเหรอ
ฮะ
ลื่นเหรอเนี่ย
ลื่นกัน
มันจะ
มันถ่ายอยู่ ดู อ๋อฮะอ๋อฮะ อ๋อฮะ รถธรรมดานี่ไม่ต้องถามแล้วมั้งอย่างนี้เนี่ย ฮะ
อืม รถนี่สกปรกหมดแล้วเนี่ย
อืม
รถเปื้อนหมดแล้วมั้งนะรถ
อืมอืม
มันที่ประตูนี่กับรถ นี่ก็ที่ดินเกาะ แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะเห็นยัง
อืม เห็นอะไร
กาเฟโรอ่ะ
ยา หมู่บ้านเหล็กยังไม่ถึงเลยนี่ โอ้ค่อนข้างลำบากนะครับ
แต่แดดออกนะใช่ป่ะ
ฮะ
ข้างหน้านู่น
อืม
แต่ถนนมัน
ยังไงเนี่ย
ดูข้างหน้านู่นเนาะ
สุดยอดจ้า มันเป็นยังไงอ่ะมันหรือว่ามันลงมาอีก
ดินมันสไลด์อ่ะ
หรือว่ามันลงมาอีกหรือเปล่า ฮะ ที่ทางไปอยู่ไหน
รถยนต์มันลงไปได้แล้วป่ะไปดูสิ
ทาง18 โลเอาเรื่องแล้ว วันนี้ เหมือนมันลงมาอีกนะเนี่ย ฮะ
อืม ไม่มีรถผ่านไปหรอ
ฮะ
ไม่มีรถผ่านไปหรอว่าไงเนี่ย
มีอยู่นะเนี่ย หรือว่าพอแค่นี้ดีวะ หืม
ไม่มีรถยนต์ผ่านมาสักคันเลย
ฮะ
คนไหนเขาตั้งหน้านี่ยังมีหอยรถยนต์ย่ำเลย มันลงมาแหมใหม่อะน่ะ
ลงมาอีกใหม่นั่นน่ะ มีอยู่ไอ้เนาะ สุดยอดสุดยอด
กูตายอย่างเนี้ย
อ่าแล้วจะตื้อ
มันที่ตัวอย่างอ่ะโอ้โห โทรศัพท์เนี่ยมันตึง บ้านบอจะละ อันเนี้ยเขามีมาแต่งกันอ่ะ
ถ้ามันลงตลอดทางอย่างนี้ก็ไม่ไหวเด้อ ข้างบนนู่นเออ แล้วก็เสริมมีฝนด้วยนะ ชาวบ้านหายไปหมดเลยอ่ะ เนาะตอนนี้ก็ แต่ก่อนมีทางขึ้นนี่เห็นไหมไม่มีทางขึ้น
อืม สำนักสงฆ์จะขึ้นลงยังไงน่ะ อืมบ้านเราอยู่บนนะนะเพราะเราดินยั่วลงมานี่อันตรายนะ
อืม โรงเรียนกอง เดี๋ยวนี้กอเซโลขึ้นลงทางนู้นหรือเปล่าอ่ะ
ตรงไหน
กี่นาทีอะนี่ โรงเรียนบ้านกอเซโล
เราไม่เคยไปเส้นนี้เนาะโรงเรียนบ้านกองงูเนี่ย อืม
น้ำลึกไหมเนี่ย ฮะ ลึกมันกำเหนียวเยอะมา
ก็ลึกอยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
อันนี้เขาร้านค้าเลยนะ
ฮะ
ร้านค้านะ
น่ะ
อืม ร้านค้าบนดอย